สวัสดีครับเพื่อนๆผมนายอาร์ตจาก FanPage ไทย Zello นะครับผมวันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแล้วก็ใช้งานเบื้องต้นของแอปพลิเคชัน Zello ในแพลตฟอร์ม Andriod นะครับผม เพื่อนๆเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแล้วก็ Wi-Fi อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมทำการเปิด Google Play นะครับผมแล้วใช้คำค้นหา ในตัว Google Play ว่า Zello นะครับผม ตัว Google Play ก็จะโชว์ตัวแอปพลิเคชัน Zello PTT Walkie Talkie ขึ้นมานะครับผมทำการติดตั้งนะครับให้เรียบร้อยนะครับผม SmartPhone เครื่องนี้ติดตั้งแล้วเรียบร้อยนะครับผมทำการเปิดตัวแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับผมหน้าตาแอปพลิเคชัน Zello Walkie Talkie จะโชว์ ดังวิดีโอนะครับก็คือบรรทัดแรกนะครับจะ IS hash Zello account ก็คือสำหรับเพื่อนๆที่มี account Zello อยู่แล้วนะครับหรือว่าสมัครผ่านตัว zello.com นะครับผ่านเว็บไซต์นะครับผมส่วนบรรทัดล่างคือ I don't have a Zello account สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มี account นะครับผมเลือกบรรทัดล่างได้เลยนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าตัวสร้าง Account นะครับ เพื่อนๆลองกรอก Account ภาษาอังกฤษนะครับผม อักษรภาษาอังกฤษหรือตามด้วยเลข อักษรอะไรก็ได้นะครับ ตามเพื่อนๆ อันนี้ผมยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับผมเมื่อ กรอก username แล้วนะครับ ผมต้องเช็ค ตัว Account หรือว่า username ก่อนครับว่าว่างหรือเปล่านะครับ ด้านขวามือนะครับ ตัวระบบก็จะเช็ค ตอนนี้ก็สามารถใช้งาน username ได้แล้วนะครับผมเพื่อนๆก็กรอก password แล้วก็อีเมลนะครับผม แล้วก็กด create ด้านล่างได้เลยนะครับ ครับ หลังจากที่เพื่อนๆสมัคร username account ของตัวแอปพลิเคชัน Zello Walkie Talkie ไปแล้วนะครับผม เข้าสู่หน้าตาของ interface ตัวแอปพลิเคชันกันนะครับผม จะเป็นการพูดคุยคร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ตัวแอปพลิเคชัน Zello Walkie Talkie นะครับจะแบ่งออกเป็น 3 หมวดหมู่หลักๆ ด้วยกันนะครับผม หมวดหมู่แรกจะเป็นหมวดหมู่ข้อความสนทนาล่าสุดนะครับ ที่เราพูดคุยสนทนากันนะครับ หมวดหมู่ตรงกลางจะเป็นหมวดหมู่ Contact นะครับ เกี่ยวกับการพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกในรายบุคคลนะครับ แล้วก็หมวดหมู่ด้านขวาจะเป็นเกี่ยวกับการพูดคุยในกลุ่ม Channel ต่างๆนะครับผม เริ่มต้นที่หมวดหมู่ Contact ก่อนนะครับ ในหมวดหมู่ของ Contact จะมีอีกส่วนหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ คือโหมด Echo นะครับ จะเป็นโหมดการทดสอบคุณภาพเสียงในการสื่อสารสนทนากันนะครับ การใช้งานแอปพลิเคชัน Zello นะครับทำการ พูดคุยโดยการกดปุ่ม Push to Talk นะครับ ปุ่มวงกลมสีส้มๆนะครับค้างไว้แล้วก็พูดข้อความสนทนา หลังจากพูดข้อความเสร็จก็ปล่อยปุ่มนะครับผมลองดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4
ทดสอบ 1 2 3 4
นะครับตัวโหมด Echo จะเป็นการทดสอบคุณภาพเสียงนะครับ โดยการบันทึกข้อความเสียงของเรา แล้วก็แสดงข้อความเสียงขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราปรับ ความดังของลำโพงหรือว่าการปรับเกณฑ์ไมค์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมพูดอีกทีนะครับ คราวนี้กลับไปในส่วนของการเพิ่ม Contact นะครับ คลิกที่ปุ่มด้านบนนะครับ สามารถเพิ่ม Contact โดยการค้นหาจากตัว Zello Username นะครับ หรือว่าอีเมลนะครับ รวมไปถึงการ add จาก Address Book นะครับ จาก Google Play นะครับ รวมไปถึงการสแกน QR Code นะครับ ผมลองค้นหาจาก Account ที่ผมให้ลองสมัครไว้นะครับ ตัว แอปพลิเคชันจะโชว์ Account ที่เราค้นหานะครับผม คลิกเข้าไปก็จะแสดงรายละเอียดเบื้องต้นนะครับ คลิกด้านบนเพื่อ add to contact นะครับ จริงๆต้องรอตัว เพื่อนสมาชิกของเรา อนุญาตก่อนนะครับ แต่ในที่นี้ผมยอมรับไปแล้วนะครับ ดูการใช้งานคร่าวๆนะครับผม เมื่อเข้าสู่หน้าตาของตัว Contact กับเพื่อนสมาชิกแล้วนะครับ ก็จะโชว์รูปภาพแล้วก็สถานะของเพื่อนนะครับผม ด้านซ้ายก็จะเป็นการ ส่งรูปภาพต่างๆนะครับ แล้วก็ปุ่มพูดคุย นะครับ ก็ ข้อความล่าสุดที่สนทนานะครับ จะมี option อื่นอีก มากมายเดี๋ยวค่อยคุยครับเบื้องต้นลองทดสอบดูนะครับ การจะพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกนะครับ ก็ กดปุ่ม Push to Talk ค้างไว้ นะครับ ก็จะมีเสียง ตอบกลับมาจากระบบเซิร์ฟเวอร์นะครับ เมื่อสักครู่ทดสอบ 1 2 3 4 จะออกไป แสดงที่เพื่อนสมาชิกของเราที่สนทนานะครับในทางกลับกันเดี๋ยวผมลองเอาอีกเครื่องนะครับ ที่ทดสอบควบคู่กันไปทดสอบส่งมาหาเครื่องที่ทดสอบในวิดีโอดูนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 ทดสอบ 1 2 3 4 ทดสอบ 1 2 3 4
ทดสอบ 1 2 3 4
ครับ การทำงานจากคร่าวๆดังนี้นะครับผมข้อความอาจจะล่าช้าอยู่ที่ การเชื่อมต่อของอินเทอร์เน็ตนะครับผมต้องขออภัยด้วยครับอินเทอร์เน็ตอาจจะมีปัญหานิดนึงนะครับลองทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 ครับรูปแบบการสนทนาอาจจะเป็น
ทดสอบ 1 2 3 4
real time แบบ กึ่งๆนิดนึงนะครับเพราะขึ้นอยู่กับคุณภาพของอินเทอร์เน็ตนะครับ การพูดคุยจะเป็น ในแบบบุคคลจะเป็นดังนี้นะครับ คราวนี้ลองไปดูในส่วนของChannel นะครับผม ในส่วนของ Channel ทำการ Add Channel นะครับโดยการค้นหานะครับ ก็รวมไปถึง Trending Channel ก็คือ ห้องที่ได้รับความสนใจนะครับแล้วก็รวมไปถึงการสแกน QR Code จาก Channel นะครับในการแชร์ ต่างๆแล้วก็การสร้างห้องนะครับ การค้นหาผมยกตัวอย่างการค้นหาผมลองค้นหาอย่างคำว่า Thailand ไปก่อนนะครับ ค้นหาไป ก็จะเจอในส่วนของ ห้องสนทนาที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า Thailand ทั้งหมดนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปในการแอด พูดคุยกับเพื่อนสมาชิกได้นะครับผม ก็ Trending Channel นะครับ ก็จะเป็นการโชว์ห้องที่ได้รับความสนใจนะครับ ก็ในส่วนของ สร้างห้องสนทนาคราวนี้เรามาดูการสร้างห้องสนทนานะครับผม เมนูแรกเลยก็จะเป็นเกี่ยวกับการใส่รูปภาพของห้องนะครับ ข้อความต้อนรับต่างๆ นานานะครับ ชื่อห้องสนทนานะครับ รวมไปถึง คำอธิบายเบื้องต้นนะครับ Location ก็ Thailand นะครับ หรือว่าเว็บไซต์ใส่ไปนะครับ Language ก็อาจจะเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับผม ส่วน Quality อ๋อกลุ่มสนทนานะครับ ก็หมวดหมู่สนทนาอะไรก็ใส่ไปนะครับผม คราวนี้มาดูที่ Type นะครับ Type ก็จะเป็นตัว Open ก็คือสามารถพูดคุยกันได้หมดนะครับ แล้วก็ พอดีผมมอง <laughs> ไม่ค่อยชัด ตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ ผู้สร้างแล้วก็ผู้ดูแลนะครับ ในการสนทนาได้นะครับ โดยที่เพื่อนสมาชิกไม่ สามารถที่จะพูดคุยได้นะครับ ต้อง approve ก่อนนะครับผม ก็ในส่วนของเซตด้านล่างก็จะเป็นเกี่ยวกับ เฉพาะผู้สร้างแล้วก็ผู้ดูแลนะครับ ในการพูดสนทนานะครับ รวมไปถึงการ ปิดเปิดโหมด ส่งรูปภาพนะครับผม นะครับ แล้วก็การใส่ password ห้องสนทนาเพื่อที่จะพูดคุยในกลุ่มปิดนะครับผม ลองยกตัวอย่างค้นหา นะครับอย่างผมลองทดสอบห้อง Thai Zello ดูนะครับ ก็จะมีที่เกี่ยวกับ Thai Zello เยอะแยะขึ้นมานะครับผม ลองคลิกเข้าไปก็จะเป็น Channel ห้อง ต่างนานา นะครับคำอธิบายนะครับ แล้วก็ click to contact นะครับ ก็จะโผล่ขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็น Channel นะครับ มีเพื่อนสมาชิกอยู่ 1 ท่านนะครับ เลข 2 ตัวนี้นะครับ การส่งรูปก็อยู่ตรงนี้นะครับผม ก็พูดคุยปุ่ม Push to Talk นะครับ ปุ่ม power ตัวนี้จะเป็นเกี่ยวกับการ ปิดการใช้งานของห้องนั้นๆนะครับนี่ครับคือ disconnect นะครับไปนะครับผม ทำการ on ใหม่ได้นะครับ การพูดคุยก็เหมือนกันกับ contact นะครับ แต่อยู่ในรูปแบบของกลุ่มก็จะมี เพื่อนสมาชิกดังรูปนะครับ ว่าตอนนี้มีอยู่2 user นะครับ ก็จะมีใครบ้างนะครับ ก็สามารถคลิกที่ปุ่มด้านบนดูได้นะครับ เป็นตัว เราเองแล้วก็ เพื่อนนะครับ ก็ความสนทนาล่าสุดก็สามารถลบแก้ไขได้นะครับ รวมไปถึง option ต่างๆนะครับ เรามาดู ในส่วนของ option เลยแล้วกันนะครับ ส่วนของ option ก็จะเป็น option แรกก็จะเป็นเกี่ยวกับ status นะครับ available ก็คือ การออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับผมการ busy การออฟไลน์แล้วก็ set status message นะครับผม แล้วก็ ขอโทษครับพอดีผมใช้เมาส์คลิกแทน option นะครับ เกี่ยวกับโปรไฟล์ก็จะเป็นการใส่รูปภาพของเราหรือว่าการโชว์ QR code นะครับ เพื่อที่จะเอาไปให้เพื่อน add ได้นะครับผม การบล็อก เพื่อนสมาชิกที่อาจจะก่อกวนอะไรต่างๆของเรานะครับ เป็น password นะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะครับ Account ก็เป็นการ add Account อีก Account หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ใช้งาน Account หลาย Account ในเครื่องเดียวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนธีมนะครับต่างๆนะครับ ก็ Push to Talk Button ก็สามารถเลือกที่จะ ปรับเปลี่ยนเป็นปุ่มอื่นได้ อย่างเช่นเราต้องการกดปุ่ม Volume Up ในการพูดคุยสนทนา นะครับ แทนการกดที่หน้าจอ Touch Screen นะครับผม รวมไปถึงการปรับตั้งค่านะครับ Hold on Hold to talk นะครับ ก็คือกดค้างไว้ใช่ไหม Toggle ก็จะเป็นกดครั้งหนึ่ง ก็พูดจนยาวนะครับ แล้วก็ ปล่อยเพื่อที่จะกดอีกครั้งเพื่อ สิ้นสุดการ ส่งข้อความเสียงนะ ผมลองทดสอบดูเลยแล้วกันง่ายดีนะครับ เลือกเสร็จปุ๊บกลับมาก่อนนะครับ ผมไปลองทดสอบในโหมดของ Echo แล้วกันนะครับ กดครั้งเดียวนะครับ รู้สึกว่าจะผิดพลาดนะครับ ขอตั้งค่าอีกนิดนึงครับ ตรงนี้นะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 นะครับ สิ้นสุดข้อความเสียงก็กดอีกทีหนึ่ง จะเป็นการสิ้นสุดข้อความเสียง
ทดสอบ 1 2 3 4นะครับสิ้นสุดข้อความเสียงก็กดอีกที
นะครับผมคร่าวๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ไปที่ option อื่นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเซตตั้งค่าพื้นฐานของตัว แอปพลิเคชันนะครับ อย่างเช่นเปิดเครื่องสมาร์ทโฟนก็เปิด Zello เลยหรือเปล่า ถ้าไม่จำเป็นก็เช็คถูกก่อนก็ได้ เช็คถูกเอาออก เอาเช็คถูกออกก่อนก็ได้นะครับผม ก็ในส่วนของ History ก็เป็นการลบนะครับ ทั้งข้อความเสียงแล้วก็รูปภาพที่รับส่งกันมานะครับ คล้ายๆแชร์รูปภาพนะครับผม Alert ก็ เกี่ยวกับเสียงนะครับในการเตือนต่างๆนะครับ สามารถเซตตั้งค่าได้นะครับผมลองไปเล่นดูกัน คร่าวๆนะครับผม ก็ Audio ในส่วนของ Playback นะครับ ก็เป็นเกี่ยวกับการเล่นเสียงนะครับ สามารถบูตขึ้นมาได้นะครับ ว่าจะเอาดังหรือว่าเบาลงยังไงนะครับผม ในส่วนของ Record ด้วยเช่นกันนะครับ แล้ว ก็ในส่วนของ การตั้งค่าอื่นๆนะครับผม เกี่ยวกับการ add contact ต่างๆนะครับ หรือว่าการเขียนให้เขา ครับผมก็ support ก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อมูลของตัว แอปพลิเคชันนะครับ ตัว Zello เวอร์ชันที่ผมทดสอบอยู่นี่ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับวันที่ 31 มีนา 2558 นี้นะครับผมอัปเดตช่วงเช้าๆที่ผ่านมานี่เอง เวอร์ชัน2.83 นะครับผม การใช้งานตัวแอปพลิเคชัน Zello จะอยู่ในรูปแบบนี้นะครับคร่าวๆนะครับ การใช้งานถือว่าง่ายนะครับ เพื่อนๆลองไปปรับใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับ